สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Japan Channel นะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมในเกม PES นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นทางด้านของตัว Jadon Sancho ร่าง feature นะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับ นี่เลยเป็นร่าง feature นะครับ มาแพ็คเดียวกับจามาลมูเซียล่าเลยนะ ที่ผมรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ นี่เป็น Prolific Winger เหมือนกันนะครับ นี่ ดูรายละเอียดต่างๆนะ มีบางอย่างเพิ่มบางอย่างลดไปนะครับ เป็นปกติของการ์ด feature นะ ซานโชตัวนี้เป็นปีกสายพิ้วเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบตัวเลี้ยงพิ้วๆนะ ผมว่าคุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง มากันแล้วครับ มาในดิวิชั่นนะ ผมยังอยู่ดิวิชั่น 4 เหมือนเดิม ผมเป็นอาร์เจนตินานะครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา นี่ ตัวของผมนะครับ ที่จะมาช่วยซานโชยิงในวันนี้ Jadon Sancho นะครับร่างเชลซีเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้หมดนะ ฝั่งตรงข้ามครับ นี่นะโอ้มีตัวเทพๆอยู่นะครับ ตัวเทพเยอะเลยนะ เมสซี่ กรีซมันน์บลาบาเดี๋ยวมาดูในเกมครับว่าจะเป็นยังไง มาครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ผมเปิดบ้านนะครับ อาร์เจนตินาเจอแมนยู มาดูกันว่าจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ ซานโชผมจะทำประตูได้ไหมครับ มาเริ่มเคลียร์ก่อนนะ ผมเคลียร์จากซ้ายไปขวานะครับ มาแล้วซานโชเล่นกับเทนอเล็กซานเดอร์โนซานโชมาแล้วซานโชล็อกก่อนนะครับซานโชเบียดนะ ใช้ไหล่บังไว้เบียดไว้แล้วสัดด้วยขวาสีม่วงก็หายไปเลยครับ1-0ที่ Jadon Sancho ใช้เวลาเพียงแค่3นาที35วิเบิกประตูแรกได้แล้วนะครับ นี่เลยนะ โอเค เกมนี้ยิงไวครับ นี่ถือว่าได้ทั้งความแข็งแกร่งนะ ความพิ้ว ครบหมดเลยครับ จบสกอร์คมด้วยนะ นี่เลยครับ ดีเลยนะสำหรับ Jadon Sancho แล้วเขี่ยมาเอาหลุดเลย โอ้โหเพิ่งจะคุยไป โอ้โห โดนตีเสมอเลยครับเพิ่งนำได้แค่นาทีที่3เองนะครับ โดนตีเสมอนาทีที่5เลยนะ โอ้โห โดนเขี่ยหลุดเลย ลูกแบบนี้ผมแพ้ทางมากๆนะครับ มาเราต้องไปกันต่อนะ มาผมต้องการประตูนำขึ้นนำใหม่ ซานโชมาแล้วครับ อิลคายกุนโดกันไหลมาคืนมาที่ซานโช ซานโชล็อกก่อนหาจังหวะคืนกุนโดกัน กุนโดกันเล่นสั้นๆกับจูด กุนโดกันจะให้ฮาแลนด์ไม่ถึงนะครับ แล้วเป็นเกมสวนของฝั่งตรงข้าม แต่ว่าไม่ผ่านจูดผม จูดมาที่ดิคาไลท์จะให้กุนโดกันก็ติดนะครับ เอาแล้วเสียบอลไหม ก็ ส่งมาได้เรื่อยๆนะฝั่งตรงข้าม แต่ก็ยังติดกุนเด้ เอาแล้วยอสโกวาดิโอฝั่งตรงข้ามเก็บได้แต่ว่าเสียเมสซี่ผมมาแล้วครับ ผมจะเล่นเร็วนะ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ปาดมาซานโชยิง โอ้โห ตรงตัวนะครับ เกือบประตูที่2 แล้วจังหวะนี้ล้ำหน้าไปก่อน ประตูที่2เกือบมานะครับสำหรับ Jadon Sancho แต่ยิงเบาไปหน่อยนะตรงตัวด้วย นะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของฝั่งตรงข้ามนะครับ เล่นสั้นๆมา มาที่จูนมาที่เมสซี่ไหลมาที่เดนิสลอออกซ้ายมาที่ กิสมัน ดวนกุนเด้ผมผ่านมาได้ครับกิสมันจะย้อนมาทางเดิมนะแล้วเปิดด้วยซ้ายก็ ติดผมไปก่อนมาครับแล้วมาที่ Jadon Sancho จะไหลเข้ากลางให้ฮาแลนด์ก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วยังติดดีคไลท์ผมนะ แล้วผมจะไปแล้วครับเออร์ลิงฮาแลนด์มีซานโชด้านซ้ายเดี๋ยวผมเลือกซัดได้สีม่วงเรียบร้อยเลยครับซัดนอกกรอบคมๆนะ2-1ที่ฮาแลนด์ยิงทิ้งห่างออกไปนะครับ นี่เลยครับ นานๆทีผมจะลองแบบนี้นะถ้าแบบปกติก็จะไหลออกซ้ายแต่ว่าลูกนี้มันอยากลองนะครับเข้าข้อฮาแลนด์ด้วยนะครับยิงแรงอยู่แล้ว2-1มาดูกันว่าเกมจะจบลงยังไงเอ้าแล้วเขี่ยหลุดอีกแล้วโอ้โหผมแพ้ทางลูกนี้นี่นะครับแล้วยังยิงติดบล็อกจูดเบลลิงแฮมเกือบโดนตีเสมอไวแล้วนะครับมาสวนกลับ Jadon Sancho หมุนครึ่งบอลมาถ่ายมาที่อิลคายกุนโดกันมาที่เทนคืนอิลคายไม่ได้ครับ เอาแล้วนอยเออร์เปิดไวมาเอาเรายังติดทีมผมนะเมสซี่ได้มาแล้วไหลไม่ฮาแลนด์ไม่ถึงบอลนะครับ โหแล้วเกมไปไวมากนะ มาครับหลุยส์ฟิโก้ให้มาเลโอเนลเมสซี่ก็ไม่ผ่านกวาดิโอมาที่กุนโดกันป่าไม่ฮาแลนด์ออกทางซ้ายมาที่ซานโชไม่ทันนะครับ แลกกันไปแลกกันมาอย่างสนุกเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะ บอลไปกันไวมากครับ มาแล้วเป็นลูกทุ่มของฝั่งตรงข้าม ทุ่มมา ลูกนี้ผ่านมาได้ครับ แล้วฟิโก้ไม่ถึงมาที่ดีแคไลท์อิลคายกุนโดกันจะให้เทนนะแต่ว่าไม่ได้ครับเป็นลูกทุ่มไปนะนี่ครับมาแล้วทุ่มเอาทุ่มไวมาไม่มีใครประกบซานโชจะไป มันแคบไปนะครับ ผมน่าจะเปิดนะไม่เป็นไรครับก็ตั้งเตะจากประตูใหม่ เปิดขึ้นมาครับ มาแล้วก็เมสซี่จะดวลมงกับผมนะแล้วผมยังได้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ไม่ถึงนะครับแล้วยอสโกวาดิโอ มาที่กิสมันมาที่เดนิสลอแต่ว่า ยังโดนผมแต่ผมก็จ่ายติดจูดให้มายังติดเดลิกนะครับ จูดพลิกตัวส่งมาให้ฮาแลนด์นะครับแปะเล่นกับกุนโดกัน 1-2 ชิ่งกันสวยนะครับมีพื้นที่ฮาแลนด์ผมฮาแลนด์ล็อกมาก่อนนะแล้วจ่ายมาให้กุนโดกันเบาไปแต่ยังได้แล้ว ติดฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่หลุดแล้วฮาแลนด์มาติดอีกรอบแล้วกุนโดกันไหลเมซี่โอ้โห ก็ยังติดยอสโกวาดิโอนะ ผมน่าจะลองยิงเองบ้างนะครับเอาแล้วโดนสวนแล้วยังไง มาจบไปที่สกอร์ 2-1 ในครึ่งแรกนะครับ ผมแบบอยากจะไหลให้หลุดบ่อยไปหน่อย ไม่ได้ยิงเองนะครับ เดี๋ยวไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยครับ มาแล้วครับที่ครึ่งหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจบลงยังไงนะ จูดไหลมาเมสซี่ เมสซี่เอาหลุดอีกแล้วเดนิสลอหลุดหลายรอบมากครับ แล้วเดนิสลอช้าไปนะ ยังไม่ได้ยิงครับ โกผมก็รับจากเท้าเลย มาที่กุนเด้ กุนเด้ กุนเด้ไปมีพื้นที่ลองกระชากดูก่อน กุนเด้ให้มาเมสซี่ ฝากมาครับ เมสซี่โยกนะ มาให้ดีแคไลท์ดีแคไลท์ให้จูด โอ้โห ติดจูดนะ คนละจูดกัน เป็นจูดฝั่งตรงข้ามแล้วจูดมาได้เรื่อยๆ แต่เอายังได้นะ เมสซี่ออกซ้ายมาเดนิสลอ เดนิสลอ เดนิสลอจะปั่นสีฟ้าแต่ไม่ผ่านผม แล้วจูดมาจะเล่นเกมสวนกลับแล้วครับ ฝากกุนโดกัน กุนโดกันมาต่อมาทางซ้ายให้ซานโชแต่ไม่ถึงนะ โอ้โห เกมแบบดูเดือดครับ แลกกันมัน มาที่หลุยส์ฟิโก้ ฟิโก้ มาที่กิดมัน กิดมันจะให้แต่ว่าไม่ผ่านกวาดิโอ ฝากมาที่เทน เทนให้มาซานโช วันทูกับกุนโดกัน ซานโช ซานโชไหลมาให้เทน เทนให้ซานโช โอ้โห คืนไปคืนกันมา แล้วแต่ยังผ่านมาได้ครับ แล้วซานโชไม่ได้แล้วนะ จะโยกนะครับ แบบ ไม่ผ่าน เดนิสลอให้มาเมสซี่ครับ เอาแล้วติดทีมผม ผมก็ไหลก็ติดทีมฝั่งข้ามเหมือนกัน มาแล้ว กวาดิโอไหลสั้นๆมา เดนิสลอให้มาที่กิสมัน กิสมันจะแทงให้เมสซี่แต่ไม่ผ่าน แล้วเอาแล้วผมไม่เสียบอล โอ้โห แล้วน่าจะเรียบร้อยเลยครับ พลาดนะ ไม่ยอมกดเคลียร์บอลก็ แบบโอ้โห ผมจะพยายามส่งให้ตัวใกล้นะ แต่ก็โดนฉกไปเลยครับ จากลีโอเนลเมสซี่ปั่นเข้าไป ตีเสมอ 2-2 ได้ครับ ผมต้องตามหาประตูที่ 3 ไม่ได้นะครับ เพื่อชัยชนะมาแล้วที่จูด จูดมาที่ฮาแลนด์ก็ติดนะครับ ไม่ผ่านลุยฟิโก้เมสซี่นะครับ เมสซี่ก็ไม่ได้นะ ล้มไปก่อนแล้วผมให้มาซานโช ซานโชจะลองยิงด้วยสีม่วง แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับ ช้าไป เอ็ดการ์ดาวิดแย่งมา แล้วมาที่เมสซี่ เมสซี่เล่นกับฟิโก้ยกมา โอ้โห ลูกนี้เหนือๆเลยครับ เมสซี่สถานการณ์ 1-2 แล้วกุนเด้จะไหวไหม tap in นิ่มๆเลยครับสำหรับเดนิสลอ โอ้โห ชิลเลยครับ ลูกนี้ โดนนำมานะ ผมต้องแก้เกมแล้วครับ ผมว่าจะส่งกลางลงมาตัดเกมก่อนนะครับ เป็นบูสเกตนะ เราจะเอาเป็น เอาอันนี้ไหมยังไง เอาเทนมาเล่นกลางก่อน เอาฟานเดเฟนมาแบ็กซ้ายนะครับ แล้วก็จะเอาซาลิบามาแทนวาดิโอนะ เริ่มเหนื่อยแล้ว แล้วก็มูเซล่า นะจากคลิปที่แล้วนะครับ เอามากลางลุก หรือว่าจะยังไงดี ต้องแก้แบบ ให้ถูกจุดนะครับ เพื่อจะตีเสมอนะ เอาเดมเบเล่มาเพิ่มความจี๊ดจ๊าด โจต้ามาจบสกอร์ บูสเกตอ้าวเปลี่ยนครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอยากได้บูสเกตมาเปลี่ยนอีกคนนะกุนโดกันอยู่ต่อแล้วกัน มาเป็นกลางลูกครับ แล้วก็บูสเกตแทนดีแคไลท์นะครับ มาพร้อมนะครับ มาดูกันว่าที่ผมแก้เกมลงไปจะมีบทบาทต่อเกมไหม จะช่วยตีเสมอไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ มาเลยโจต้านะครับ เริ่มเคลียร์ เริ่มเล่นมาเทนให้มา ไหลมาที่โจต้า อ้าวเก็บบอลได้ครับ กูโนกัน อิลคายลองโยนมาให้ซานโชก่อนแต่ไม่ถึงนะ เอาแล้วจะเป็นเกมสวนกลับอีกแล้วหรือเปล่า มาแล้วครับที่พอลสโคแต่ไม่ผ่านฟานเดอร์เฟนไหลเข้ากลางมาก่อน อิลคายกุโนกันลองซัดด้วยสีม่วงไปก่อนนะครับ ก็ไม่ผ่านมือนะ โอ้โห ผมเหมือนจะรีบไปนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันโล่งๆนะมีพื้นที่ก็อยากจะซัดไปก่อน ก็ติดเซฟนะครับ ได้เป็นลูกเตะมุม มาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับเทนลองหยอดไปตรงนั้นดูมีโจต้าเน้นๆเลยครับ3-3ที่อาร์เจนตินาไล่ขึ้นมานะครับนี่เลยเทนหยอดมาเสาแรกให้โจต้าได้โขกเน้นๆกลางกระบาลเลยนะครับ สุดยอดครับมาเริ่มมีกำลังใจแล้วครับ ตีเสมอได้นะ แล้ว มาลูกเขี่ยผมจะโดนอีกไหมเนี่ย เกือบนะครับ เทนมาดักได้แล้วให้มาโจต้าไม่ถึงนะ มาโฟเดนไหลมาที่พอสโคให้มาเมซี่ให้มาเอ็มบัปเป้แล้วเอายูทูบแจ้งเตือนอีก โอ้โหยิงเซฟได้นะครับ ดีนะยิงไม่ได้หนีมือผู้รักษาประตูนะครับ โอ้โห YouTube แจ้งเตือนอีกผมลืมปิดการแจ้งเตือนแน่เลยนะครับ เอาแล้วมาที่เทนเอาจ่ายพลาดอย่างนี้นาทีนี้ ผมต้องเก็บโอกาสให้ได้มาที่โจต้าไหลมาอิลคายกุนโดกันโอ้โหเน้นๆนะครับ จ่อๆแต่ไม่ได้สกอร์นะ โอ้โห มันเน่งๆนะครับ ลูกนี้ผมก็ยิงไปแต่น่าจะตรงไปหน่อยนะครับผู้รักษาประตูเขายืนไว้ทางนั้นอยู่แล้ว จะได้เปิดมุมนะครับโอ้โหมาเทนอยู่ที่บอลเทนหยอดมาเสาแรกนะครับ มีใครไหมมีโจต้าได้เทคเน่งๆอีกแล้วแต่ไม่ได้นะรอบนี้ โอ้โหแล้วนอนเสียดายกันสองคนเลยครับ ขวางทางคนอื่นอีกนะ โอ้โหแต่ลูกนี้น่าเสียดายจริงโอ้โห เหมือนจะบ้างไปหน่อยนะลูกนี้ ยังเหลือเวลาอยู่นะครับ อีก2 นาทีแล้วก็รวมทดนิดหน่อยนะ มาแล้วเขาจะปรับบุกสุดแล้วนะ เหมือนเขาก็จะเอาเหมือนกันครับชัยชนะ ผมก็ต้องปรับเหมือนกันแต่ผมขีดเดียวแล้วกันนะ กลัวหลังลอย มาแล้วโจต้าพิงบอลมาให้อิลคายกุนโดกัน ไม่ผ่านเอาแล้วติดบูสเกตมาที่ซานโช one two ก่อนมาแล้วซานโชหลุดมาทางซ้ายซานโชจะเลือกเล่นยังไงซานโชโยกมาแล้วไม่ได้ซัดนะโอ้โหมันเยอะไปหมดนะครับ เอาแล้วไหลมาติดเทนผมไหลผิดตัวนะครับ โอ้โหผม เผลอไปไหลซานโชล้ำหน้าเลย เสียโอกาสฟรีเลยครับ จริงๆมันมีแบ็คอีกตัวนึงนะ โอ้โหผมไหลผิด เหมือนจะจบแล้วล่ะครับ เหลืออีก1นาทีนะ บวก5นี่94ดักโหม่งไม่ได้ก็น่าจะจบแล้วหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โห โอเค เกือบหลุด โอเคครับ จบไปด้วยสกอร์3-3นะ เป็นฝั่งอาร์เจนตินาที่นำก่อน ด้วยประตูจากซานโชนะครับ แต่ก็ โดนไล่ตีเสมอจากลูกเคลียร์ ก็ผมก็มานำอีกรอบ แต่ก็โดนตีเสมอ แล้วก็โดนนำด้วยนะครับ กลับมาตีเสมอด้วยลูกโขกของโจต้า เกือบแพ้แล้วนะตอนแรก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าคลิปนี้มารีวิวซานโชก็พอได้นะ เรตติ้งเอาไป 7.0 นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ผมว่าดีเลยครับ ได้ทั้งความพริ้ว การปะทะเราจะเห็นจากลูกแรกหรือบางครั้งที่ไหลชนไหลอะไรไม่ร่วงง่ายนะครับ แล้วก็ ถือว่าไปกับบอลได้ดี มีแบบกระชาก มีลูกขยัน มีแบบการจบสกอร์นะครับ โอเคเลยนะ ถือว่าเป็นปีกที่ครบเครื่องเลยนะครับ ไปเองก็ดี เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครสุ่มทันถือว่าดีมากเลยนะครับ ลูกเล่นเยอะมาก ก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้จบลงแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ